กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Yellow ซี เอช ในเกม คาบาวโมบาย นะครับผม ถามกันเข้ามามากมายนะฮะว่า เออพี่เล่นตอนนี้ทันไหม เล่นเพื่อผมไม่เติมเนี่ยผมจะทันไหมนะครับ เล่นเป็นสายฟรีเนี่ยจะทันไหมนะครับผม คือเริ่มเล่นตอนนี้เกมมันเปิดได้ประมาณสักตีคร่าวๆแล้วสักสี่เดือน ห้าเดือนนะครับ สี่เดือนกว่า ห้าเดือนประมาณนี้นะครับผม ก็สิ้นกุมภานี้ก็น่าจะห้าเดือนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสี่เดือนแล้วกันตีว่าสี่เดือนไว้ก่อนนะครับ เอาน้อยไว้ก่อน โอเค พี่เล่นตอนนี้ทันไหม เดี๋ยวมีคำตอบครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากคลิปสปอนเซอร์ไว้นิดนึงนะครับ
ผมขอพาเพื่อนๆเข้าสู่เว็บยังเกมนะครับ เว็บเติมเงินเกมมือถือสุดคุ้ม และสุ่มของรางวัลนะครับผมขั้นตอนล็อกอินง่ายๆนะ คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับ สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ของเราได้เลยจ้า สามารถเติมเงินเกมด้วย True Money Wallet นะครับ โดยโอนเงินมาที่เบอร์นี้ แล้วนำเลขที่อ้างอิงจากการโอนมาใส่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเติมเงินเกมคาบาวโมบายนะครับ อันดับแรกใส่ ยู ไอ ดี วิธีหา ยู ไอ ดี นะครับ เข้าไปในเกมกดที่เมนู กด Option นะครับ กดข้อมูล กด Copy ยู ไอ ดี มาวางที่เว็บได้เลยครับผม จากนั้นนะครับ เลือกแพ็กเกจ กดยืนยันการทำรายการนะครับ รอไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ย เงินก็เข้าเกมแล้วจ้า ยังเกมนะครับ เติมง่ายได้เยอะรวดเร็วทันใจนะครับผม ฝากไว้ด้วย แล้วนอกจากนี้นะครับ เว็บยังเกมเนี่ยยังเติมเงินเกมอื่นๆอีกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวก Free Fire แอล โอ แอล นะครับผม Valorant Genshin Impact พับ จี Mobile นะครับ Ragnarok Eternal Love และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผม เว็บยังเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างจ้า
ก็ตัดกลับมานะครับผม เอ่อ ถามว่าเล่นตอนนี้ทันไหมนะครับ ผมบอกเลยว่า คือการเล่นเกมเนี่ย คือจุดมุ่งหมายของคนที่มาเล่นนะมันไม่เหมือนกัน รู้ไหม ไอ้คนที่ถามว่าทันไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะฮะ อันนี้พูดตรงๆนะ ไม่ได้เอาตลกหรือว่าอะไร คือบางคนเนี่ยมาเล่นทันไหม หมายถึงว่าอยากจะเสพเกม อยากจะตามให้ทันคนอื่น อยากจะเล่นเป็นพ่อค้า อยากจะดีบวกอาวุธขายอะไรอย่างนี้นะครับ อยากจะเล่นฟาร์มดันกับเพื่อน หรือว่าอะไรอย่างนี้ ผมจะพูดก่อนว่าเกมนี้นะครับ คอนเทนต์เนี่ยคือการลงดันหาของนะครับมาขาย เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งคอนเทนต์ของมันอีกอย่างหนึ่งที่ผมมองก็คือการขาย M นะครับ การขาย M เสร็จปุ๊บก็จะเป็นการ craft ของขาย ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือก way ไหนนะครับ เป็นจะเป็น way พ่อค้าแม่ค้า way เล่นเพื่อสนุก way เสพบรรยากาศ way เล่นแบบกับเพื่อนขำๆอะไรอย่างนี้ way เล่นเพื่อ war ฆ่าคนนะครับ way เล่นเพื่อ พี วี พี อะไรก็ว่ากันไป way เล่นเพื่อหารายได้นะครับ หารายได้นะครับ ผมจะกล่องสุ่มอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ต้องถามก่อนว่าคุณเป็นสายไหนนะครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาตอบให้นะครับ ว่าสำหรับคนที่อยากจะไล่ตามนะครับ ผมบอกเลยว่าเล่นตอนนี้ยากนะครับ มันต้องมาพร้อมกับเงินจำนวนมหาศาลเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมหาศาลมากหรอก คือ ก็ก็หลายหลักพันอยู่นะครับ หลายหลักพันอยู่หลายหลักหมื่นเลยก็บางคนเติมเป็นหมื่นเป็นแสนเราก็เห็นกันอยู่นะครับผมอันนี้ผมพูดตรงๆผมไม่ได้โกหกนะครับ แล้วคนที่มาเล่นตอนนี้นะครับ ต้องถามตัวเองก่อนว่าเล่นเพื่ออะไรนะครับ เล่นเล่นเพื่อเป็นพ่อค้า เล่นเพื่อ เป็นเอ่อเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นเพื่อตามให้ทัน เล่นเพื่อสู้กับคนนะครับผม ก็แล้วก็ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งมันเป็นช่วงที่ดีนะครับ เป็นช่วงที่ถ้าถามว่ามือใหม่มาเล่นตอนนี้นะครับ ดูยกตัวอย่างก่อนเลยกิจกรรมนะครับ ตอนนี้ขนนกนะครับ ขนนกคือเครื่องประดับที่จะช่วยเพิ่มความอึดแล้วก็เรื่อง damage เรานะครับ ยกตัวอย่างเออ Chaos นะครับผม ขนนกตอนนี้นะครับ ถ้าผู้เล่นใหม่ที่ควรจับต้องเนี่ยผมแนะนำสักบวกห้าหรือไม่ก็บวกเจ็ดนะครับ ราคามันก็ไม่ได้ลดไม่ได้ถูกอะไรลงมากนะครับ อย่าไปเข้าใจผิดว่ามีกิจกรรมมาแล้วมันจะลดถูกนะครับผม ไม่ได้พูดเพื่อให้มือใหม่ท้อพูดเพื่อให้รับรู้และรับทราบไว้นะครับผม แต่ในเรื่องของชุดเนี่ย ผมมองว่ากลางๆไม่ได้ถูก มันมีช่วงหนึ่งที่ถูกมากนะครับ ที่ตัดราคากันนะครับ เพราะว่ามันมีกล่องนะครับผม ถ้ามือใหม่ที่เล่นช่วงนั้นเนี่ย ก็ เขาเรียกว่า ก็ยิ้มไป ยิ้มไป พูดว่ายิ้มดีกว่า ยิ้มหวานไปนะครับผม ก็คอยดูเดี๋ยวกิจกรรมมันก็มาอีกเรื่อยๆนะครับ ทุกคนสังเกตไหมเห็นไหมมีคนใหม่ๆเนี่ยเล่นตลอดนะครับผม มีคนใหม่ๆเล่นตลอดไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าถ้าเราถ้าแต่ว่าถ้าอยากเล่นแข่งกับคนอื่นอันนี้ผมคือผมพูดยากมากว่ะ มันอยู่ที่ปัจจัยของแต่ละคน แล้วมันจะมีคำถามอีกว่าอ้าวพี่ถ้าผมเป็นสายฟรีเหรอพี่ ผมไม่อยากเติมเลยเกมเนี้ยผมผมอยากเป็นสายฟรีนะครับ ถ้าผมอยากเป็นสายฟรีก็ค่อยๆเล่นไปครับผมไกด์กันแนวทางการเล่นผมก็ทำไว้ให้แล้ว อันนี้ก็คือคอนเทนต์ของคลิปนี้ก็คือจะมาตอบว่าถ้าเล่นตอนนี้ทันไหมผมตอบเลยว่าไม่ทัน แต่ว่าถ้ามีงบอะทันอยู่แล้วครับ โอเคประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็เรื่องราคาชุดราคาอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอาชีพที่คนเล่นเยอะซะหน่อยอย่างเอ่อ บี แอล แล้วกัน บี แอล ยกตัวอย่างง่ายสุดนะครับผม ซิก บี แอล นะครับ หัวที่เป็นหัวเรทนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมดูราคาให้ว่ามันจับต้องได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผม อ่า เป็นหัวเลทหัวเลทนี่ราคาแรงเลยนะครับ หัวเลทสองช่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับผม โอ้ แรกๆเนี่ย เกมเปิดใหม่แรกๆนี่คือแบบมัน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใช่ไหมชุดซิกแพงชิบหายเลยนะครับ สองร้อย เอ็ม บวกก็ยังมีนะครับผม อันนี้ถือว่าผม ถือว่าผมมาปลอบใจมือใหม่ละกันนะครับผม เพราะว่าของมันถูกลงหลายชิ้นนะ เอาจริงๆแล้วนะครับ หรือไม่ก็เล่นมิดทิวไปเลยนะครับผม ถือว่าเป็น ฤกษ์อันดีที่มือใหม่จะเริ่มเล่นนะครับผม ก่อนที่คลิปนี้จะออกไปผมแอบเสียดายที่ผมช่วงนั้นผมยุ่งผมไม่ได้ทำตอนนั้นนะครับ เชียร์ให้มือใหม่เข้ามาเล่น เกมไม่ได้จ่ายผม แต่ผมอยากมาตอบคำถามที่เจอใน stream เจอในเจอในแชทนะครับ จุดประสงค์ที่ผมทำคลิปนี้ มันไม่สายหรอกครับ ถ้าจะเล่นเกมใดเกมหนึ่งอ่ะ นึกออกปะ ยกตัวอย่างแบบสมมุติแบบ คุณไม่มีแฟนอ่ะ แล้วคุณแบบ มาถามผมว่ามีแฟนตอนนี้จะทันไหม มันก็ทันอยู่แล้วปะ คนเรามันจะรักกันอะไรอย่างเงี้ย เออ เปรียบเทียบไปเรื่อยออกทะเลไปไกลแล้วนะฮะ ก็ช่างมันขำๆไปนะครับ คือถ้าเราเล่นเกมเพื่อความสนุกมันไม่มีไม่ทันหรือช้าหรอกครับ ไอ้คำว่าทันไม่ทันผมมองว่า เราเล่นไล่กับอะไรมากกว่า เราเล่นแข่งกับใครนะครับ อ่า ประมาณนั้น อย่างผมเนี่ย ผมบอกเลยว่าของผมไก่กาละเล่มาก ของผมไม่ ไม่เคยทันใคร <laughs> ของผมไม่เคยทันใครนะครับผม แต่วันนี้เราก็จะแถมเป็น pattern นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ถ้าจะเริ่มเล่นตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้มีขนนกนะครับ เล่นให้ได้เลเวลร้อยนะครับ มือใหม่อย่างแรกเลยอะ อย่างแรกเลยถ้าใครมีงบ ซื้อชุดเช่า ถ้าใครไม่มีงบใช้ชุดใช้ชุดแจกจากมอนนะครับผม มีบอกไว้อยู่นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เล่นให้ได้สักเวลร้อยสามสิบกว่าร้อยหกสิบนะครับ คือเริ่มเกมมาไม่ต้องนึกถึงอะไรเลย นึกถึงว่าจะเวลยังไงให้ไวที่สุดนะครับผม จะเวลยังไงให้ให้ไวที่สุด อาจจะ ช่วง แปดสิบ กว่าถึงเก้า เอ่อ ถึงร้อยเนี่ย อาจจะหนืดหน่อย เพราะว่ามันจะไปช้าเมือง Undead Ground นะครับ ไอจุดที่คนชอบ ด่ากันนะครับ ที่ทำมือใหม่เลิกเล่นมาหลายคนนะ ประมาณนั้นนะ เมื่อคุณเลเวลร้อยสักร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ บวกแล้วทำอะไรต่อครับ ถึงตอนนั้นนะคุณจะมีตังค์เยอะมากนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ เออ เมื่อคุณเวลได้สักประมาณ เอ่อ เวลสัก เก้าห้าเก้าหก เนี่ยแหละ มันจะมี quest นี้โผล่ขึ้นมาเว้ย ไอ้ quest นี้ อ่า quest ของ ไอ้ มันชื่อว่าสไคหรือสคาวเนี่ยแหละ จริงๆผมเคยทำคลิปบอกไว้แล้วนะครับ เมื่อเวลเก้าห้านะครับ คุณเล่นไปเรื่อยๆ จนเวลร้อยสิบสองเนี่ย คุณจะได้ชุดแจกครบชุดนะครับผมไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อชุดอะไรมาก เว้นเสียแต่ว่าอาจจะต้องมีแหวนนะครับ อย่างน้อยๆ อาจจะต้องมีแหวนนะครับ มีแหวนที่ผมแนะนำก่อนเลยคือแหวนเมอร์กราฟนะครับ หรือว่าเมอร์กาเห็บนะครับผม หน้าตามันจะเป็นวงส้มๆเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง quest item นะครับ mission item หน้าตามันจะชื่อ เออ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่มันจะชื่อ Ring of Mergaf นะครับผม อยู่ที่ สาม เอ็ม ห้า นะครับ สาม เอ็ม หก สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันถูกมาก ไม่ต้องไปนั่งลงดันฟาร์มให้เสียเวลานะครับ ซื้ออันนี้แล้วก็ไปแลก quest ซะนะครับผม มันก็จะได้ crit damage มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถพัฒนา เอ่อ คีได้ crit rate พูดผิดขออภัย crit rate นะครับ crit rate มาที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อยอดได้นะครับผม แล้วก็แหวนไทแลนด์นะครับ ที่น่ามี แล้วก็ แหวน crit damage นะครับ ใครที่เล่น Force ก็แนะนำ crit เอ่อ crit damage สักสองวง หรือว่าถ้าใครเล่นอาชีพ rate น้อยก็ crit rate สักวงหนึ่ง แล้วก็เมอร์กราฟวงหนึ่งก็ถือว่าแจ่มมากแล้วนะครับผม ต่อไปก็พอ เราเริ่ม เวลร้อยห้าสิบเสร็จแล้วใช่ไหมได้ชุดแจกได้อะไรแล้วเราก็ใส่ไปแล้วก็เริ่มฟาร์มตังค์นะครับไล่จากอาวุธไปชุดไปเครื่องประดับไปเรื่อยๆนะครับพยายามหาตี้ลงนะครับผมจับกลุ่มกันลงร้อยยี่สิบห้าดันเรือก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวรายละเอียดมันเยอะมากเดี๋ยวจะค่อยคุยกันใน stream แล้วกันเดี๋ยวผมจะ stream นะครับผมก็ฝาก stream ไว้ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม